สวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับ ผม นายจักรกิจ จัดชัยสุริยา
และดิฉัน นางสาวอภิญญาคำมี
รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติในนามของตัวแทนเจ้าภาพ ขอกล่าวต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่ห้วงเวลาความสุข ภาพจำอันแสนประทับใจ ในงานมงคลสมรสระหว่าง คุณกีรติพัฒน์โพเจริญ และคุณดารารัตน์ นีนสคูล ในการนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านพันตำรวจเอกธนาธรพัวพันธ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองใหม่ ด้านบนเวทีเพื่อเป็นเกียรติของพวงมาลัยมงคล และกล่าวคำอวยพรแก่คู่บ่าวสาวค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ผมพันตำรวจเอกธนาธรโพพันธ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองใหม่ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้รับเชิญมาร่วมในงานมงคลสมรสของคุณกีรติพัฒน์โพเจริญ และคุณดารารัตน์นินสคูในวันนี้ และผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งไปกว่านี้คือ ได้เห็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวต่างมีความรักใคร่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แน่วแน่ตัดสินใจร่วมครองรักครองชีวิต เป็นทองแผ่นเดียวกัน จึงได้เข้าสู่พิธีมงคลสมรสร่วมรับหยาดน้ำสัง และครอบสายสิญจน์มงคลเส้นเดียวกันในวันนี้ ผมก็แสนที่จะปิติยินดียิ่ง เมื่อเห็นความรักของทั้งสอง และสามารถดำเนินมาอย่างราบรื่น จนถึงการแต่งงานได้ ฉะนั้นผมขอถือโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลนี้อวยพรให้คุณทั้งสอง จงร่วมครองรักครองเรือน กันโดยความสุขสดชื่น พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์ศฤงคาร อย่าให้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น ให้นาวารักต้องสะดุดหยุดนิ่ง หรือแตกสลายก่อนถึงฝั่ง ขอให้คุณทั้งสองรวมแรงรวมใจ รักใคร่ปรองดอง ช่วยกันทำนาวารักพุ่งไปสู่จุดหมายสมปรารถนา ในสิ่งอันเป็นยอดปรารถนาทุกประการ
ขอขอบพระคุณ ท่านพันตำรวจเอกธนาธรพัวพันธ์ที่ให้เกียรติขึ้นมาเป็นประธานในพิธี ขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งค่ะ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณพ่อ คุณแม่ทั้งสองฝั่ง ขึ้นกล่าวคำอวยพร คำสอนมงคลชีวิตคู่ให้คู่บ่าวสาวของเราด้วยครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องทองแผ่นเดียวกันที่เคารพทุกท่าน สวัสดีลูกหลานที่น่ารักทุกคน กระผมรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้มากล่าวคำอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว ที่รักและเอื้ออาทรกันมามากที่สุดคู่หนึ่ง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังแห่งรักที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีให้ต่อกัน ได้โปรดดลบันดาลให้คู่บ่าวสาว ประสบความสำเร็จในการครองรักครองเรือน สามารถสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าไม่หยุดยั้ง ร่ำรวยไม่เลิกรา มีลูกหลานที่แข็งแรง เก่ง ดี มีความสุข และเป็นครอบครัวที่อบอุ่นด้วยความรัก มีพลังแห่งรักที่อบอุ่นเร้าใจ ประทับใจซึ่งกันและกันตลอดกาล ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ที่ทุกท่านสละเวลาอันมีค่าของทุกท่าน มาร่วมเป็นเกียรติในงานแต่งของลูกสาวดิฉัน คนเป็นแม่เห็นลูกสาวอันเป็นที่รักเติบใหญ่แล้ว และวันนี้ ลูกสาวก็กำลังจะสร้างครอบครัวเล็กๆขึ้นมา ดิฉันรู้สึกปลื้มใจค่ะ ที่นั่งอยู่ณที่แห่งนี้มีญาติๆของเรามากมาย ดิฉันต้องขอบคุณอีกครั้ง หลายปีที่ผ่านมา ทุกท่านดูแลและโอบอุ้มดิฉันและลูกสาวคนนี้เป็นอย่างดี และอยากจะอวยพรให้ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร หรือมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน ความรักมั่นคง ยิ่งยืนนาน ขอขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณ คุณพ่อและคุณแม่ของทั้งสองฝั่งมากครับ
ลำดับต่อไป ขอเชิญคู่บ่าวสาว กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมแสดงความยินดีในพิธีเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่ให้เกียรติต่อผม เจ้าสาวของผม และครอบครัวของเราทั้งสอง ที่กรุณาสละเวลามาเป็นเกียรติในวันนี้ ผมรู้สึกดีใจมากที่มีวันนี้ รู้สึกตัวเองมีหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ทำให้ผมได้เรียนรู้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมยินดีและเต็มใจมากต่อภาระหน้าที่นี้ ผมต้องขอขอบคุณท่านพันตำรวจเอกธนาธร พัวพันธ์ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานและกล่าวคำอวยพรให้กับเราในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวของผม ที่ให้เกียรติและมอบความไว้วางใจให้ผมเป็นผู้ดูแลลูกสาวของท่าน ผมขอขอบคุณพ่อแม่ของผมที่เลี้ยงดูอบรม ให้การศึกษาและความห่วงใยผมมาเป็นอย่างดี ซึ่งผมจะใช้เป็นแนวทางในการดูแลสมาชิกใหม่ในครอบครัวของผมต่อไป ซึ่งผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมอวยพรให้เราทั้งสองคนในวันนี้ รู้สึกซึ้งใจมากค่ะ อยากขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับคุณพ่อและคุณแม่ของเราทั้งสองคน ที่มีบุญคุณต่อเรามากๆ อยากบอกคุณพ่อว่าถึงจะแต่งงานแล้วก็ยังรักคุณพ่อเท่าเดิมค่ะ วันนี้เราสองคนได้รับแต่สิ่งดีงาม คำพูด คำแนะนำ และคำอวยพรมากมายจากทุกๆท่าน รู้สึกมีความสุขมากค่ะ จึงอยากขอกล่าวคำอวยพรให้ทุกท่านบ้าง ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง มีความสุข และประสบแต่สิ่งที่ดีงามตลอดไป ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่แสดงความขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีครับ เราดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย ภาพจำวันนี้จะเป็นภาพจำที่ซาบซึ้งตราบตรึง ไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่เป็นของทุกๆท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันอันแสนสำคัญ ผมขอเป็นตัวแทนเจ้าภาพกล่าวคำขอบคุณแด่แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมขอให้ทุกท่านช่วยปรบมือแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราอีกครั้งครับ ในโอกาสนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้สำหรับตอนนี้ผมและคุณอภิญญาคำมีขอสิ้นสุดหน้าที่พิธีกรเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ